ชาวจังหวัดปราจีนบุรี รวมตัวกันขออ่างเก็บน้ำจากกรมชลประทาน วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อสนับสนุนกรมชลประทานที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่หมู่สิบ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่และอีกหลายๆหมู่บ้านมีพื้นที่การเกษตรในการทำนาและทำไร่ ประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่า หากมีการสร้างอ่างเก็บน้ำจะทำให้ทำการเกษตรได้ดีมากขึ้น น้ำในแหล่งน้ำเดิมที่มีอยู่แล้ว หน้าแล้ง ไม่มีน้ำใช้ในทางการเกษตร ที่ผ่านมาคณะรองเลขาธิการกปล เจ้าหน้าที่กรมชลประทาน และสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง สำนักบริหารกลุ่มชลประทานอุทยานแห่งชาติ ได้ลงพื้นที่ติดตามสำรวจโครงการอย่างต่อเนื่อง พบว่าประชาชนในพื้นที่มีความต้องการให้ทางกรมชลประทานสร้างอ่างเก็บน้ำไว้ใช้ และเพื่อการเกษตรเป็นส่วนใหญ่
คือชีวิตของมนุษย์เด้
ครับ
ถ้าขาดน้ำเฮาก็สิบ่มีหยังเลย
อือฮึ
สิปลูกผักก็บ่ได้กิน
อือฮึ
ปลูกบักฮุ่งว่าสิเอาไปขายตลาดก็บ่ปลูกบ่ได้ เออปลูกหยังก็ขายบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีน้ำ
อือฮึ เราอยากจะได้เขื่อน
จ้า
จากที่เมื่อวานนี้เราได้ประชุมหารือกันอย่างที่ท่านนายกได้พูดถึง ก็คือเดิมเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็เคยมีรับสั่งที่จะให้จัดหาน้ำให้กับประชาชนนะคะในเขตพื้นที่ ปราจีนบุรีแต่เนื่องจากว่าในบางพื้นที่เราก็อาจจะทำไม่ได้ เราก็เลยต้องมาหาทางเลือกใหม่ ที่จะดำเนินงานโครงการว่าตรงไหนบ้างที่จะทำแล้วสามารถช่วยเหลือประชาชนได้แล้วก็ไม่เกิดผลกระทบกับพื้นที่ป่านะคะคนคนก็อยู่ได้ป่าก็อยู่ได้สัตว์ก็อยู่ได้ทุกอย่างก็ต้องไปด้วยกันได้
หลังจากที่ทราบว่ามีโครงการนี้ก็ชาวบ้านก็ ดีใจนะครับอยากอยากอยากได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของทางราชการนะครับตรงนี้เราก็ เข้าใจนะครับทุกทุกทุกภาคส่วนนะครับก็ทำนะครับก็อยากให้เกิดตรงนี้นะครับแต่เราก็ ถ้าเกิดไม่ได้ตรงนี้หรือขยับไปตรงอื่นนะครับขอให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยได้มีแหล่งน้ำในการกักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับเพื่อจะได้ แก้ไขปัญหานะครับเรื่องความยากจนนะครับเรา เราทำการเกษตรนะครับถ้าเกิดเรามีน้ำเนี่ยแทนที่ท่านเห็นนะครับเราปลูกเป็นไม้ยูคาหรือมันสำปะหลังเนี่ยเราจะเปลี่ยนนะครับมาเป็นไม้ที่ปลูกต้นไม้ที่สร้างมูลค่าได้อย่างทุเรียนส้มโออะไรต่างๆนะครับที่ที่ที่เราทาง ไปห้วยสมงนะครับเราก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับเพราะว่าเรามีน้ำแต่ตรงเนี้ยเราเราไม่มีน้ำนะครับน้ำไม่พอก็ยังเป็นพืชไร่นะครับ ขอ